กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม อยู่ผมมิสเตอร์วรบีแล้ววันนี้ เราอยู่ที่โรงเรียน 24 ชั่วโมงนะครับผม เนื่องจากเขาฉลองปีใหม่ให้เอาอะไรมาก็ได้ โอกาสทองล่ะทีนี้ <laughs> แล้วผมจะไปโรงเรียนกัน ซึ่ง แน่นอนอ๋อคุณเป็นเด็ก มาที่โรงเรียน เราต้องนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกครับผม ใช่ครับผม เพื่อน ผมมีเพื่อนเดี๋ยวเอาให้ดูคนแรกทุกคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วคือ ด็อกทีวี9เพื่อนผมเองที่ทำ YouTube แต่คนอื่นไม่เคยเห็นมาก่อนเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวตัดภาพตอนที่อยู่ในห้องเลยกันผมอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4เทอม2แป๊บนึงโอ้โหตรงนี้โคตรมืดเลยทุกคน ว้าว
ไปทะเลไหมไปทะเลไหมไปทะเลไหม
โอเค ตอนนี้เราอยู่ในโรงเรียนแล้วผมตอนนี้อยู่ได้ห้องป.1 ป.2 เอ็มอันนี้ไม่ใช่เพื่อนผมอยู่ป.2
เปลี่ยนจากไม่ใช่บรรยากาศแต่ว่าเรื่องเนี่ยจากทางเวียดนามไปที่เกาหลีใต้ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็
นั่นเพื่อนผมเลยมี่โอ้ตักเบียร์ซะสวนเลยนะเลมี่ ตักเบียร์มันมาหาผัว
เบลอจังเลยอ่ะ
กล้องหน้ามันแตก เดี๋ยวตัดภาพไปก่อนนะทุกคน เย้เค ทุกคนดู เป็นหนึ่งนะทุกคน ตอน ผู้ติดตามทุกคนตอนนี้กายมาแล้ว กายมองกล้องหน่อย ผมถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายคลิปอีกแล้วเหรอ
ตอนนี้กายมาแล้ว อย่า ผมจะตามคุณจะก่อนคุณจะมองกล้อง
ไกลหน่อยไกลมาแล้ว
ตบตีน
ตบตีนอะไร ตบตีนหรือเอาตบได้ด้วย
ตีนมันเกย์
อ้าวไหนมึงบอกว่ามึงเกย์
กูไม่ได้บอกว่าห้ามพูดกูแค่บอกว่าตบเสียตบ โอเค ตอนนี้เราอยู่ งั้นก็ตัดภาพไปอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็หรือเซนกิมา ว้าว ทุกคนมองกล้องหน่อย
สวัสดีครับผมคือด็อกทีวี
ผมเล่าเรื่องคุณตอนเปิดคลิปด้วย
ฮะ
ใช่
กลับบ้านไปเดี๋ยวผมจะไปดูช่องเดี๋ยวนี้ว่าช่องว่าประวัติเป็นไงบ้าง
หน้าบวม
จับครั้งที่แล้วได้ไหมครับที่ผมเอามือถือมาแล้วผมเปิดรูปโจ๊กเกอร์ให้ดู
ทุกคนไปติดตามเขาทีผู้ติดตามเขาค้างมันที่11มานานแล้วไปติดตามให้เขาเพิ่มสัก20 30ได้ไหมทุกคนโอเค อยู่ที่โรงเรียน We the monkey choose and what fuck any pants แป๊บนึงนะขอใส่ขากล้องก่อนแป๊บนึงอันนี้ขากล้อง ปังโปตอนนี้ในห้องผมมีคนนับพันล้านแล้วนะครับผมตอนนี้ คือความจริงผมถ่ายไปแล้วแหละแต่เมมมันหมดก็ มันจะมี ที่เตะบอลอยู่หลังโรงเรียนนู่นแล้วก็มีห้องน้ำตรงนี้ฟุบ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 โอเคฟุบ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 โอเค We the monkey
โอ้เจมาบังกี้
and the fucking man and the fuck you
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
ตอกสดสดหมี
ไอ้กิ๊บว้ายไปเลยกิ๊บหมัดหัว
เฮ้เฮ้เย่เย่อีกันนี่กันเน่
นี่ มันไม่รู้เป็นอะไร นี่กดเข้าไป เห็นว่ามันมีหนึ่งข้อความใช่ไหม นี่ โล่ง
ไม่มีเฮียเลย
เมื่อกี้เซเว่นคอมเมนต์ไป คอมเมนต์ไปเข้าไป
ไอ้เกย์
เอาขาตั้งกล้องมาด้วยเหรอ
ใช่
มาเดี๋ยวผม
หมูเกย์
โอเค สวัสดีครับ
อันนี้
วันนี้ผมคือก้าวออกคณิคะด็อกทีวีครับผม สำหรับใครที่พิมพ์ชื่อด็อกทีวีแล้วไม่เจอ ไม่รู้ว่าผมเกี่ยวอะไรกับช่องไม่รู้ ให้พิมพ์ชื่อคลิปผมไปชื่อคลิปว่า สอนทำไก่นรก สอนทำไก่นรก แล้วก็กดเข้าไปรูปจ็อกเกอร์
ไปก่อนเลยนะ
เออ แล้วก็กดไปรูปจ็อกเกอร์ แล้วก็นี่ แล้วก็กดไปที่รูปหมาหมาสีสายลุงใส่หมวกคริสต์มาสด้วย แล้วก็กดติดตามเลย อันนี้ผมไม่ได้บังคับนะ
คุณดูหมูดิ
หมู หมู ว่าต่อ
จรวด แม่งไม่ลงอีกสัก
นี่คือเกมที่ปวดสมองมากที่สุดในเวลาที่เราคิดอยู่ จริง ใช่ นี่เดี๋ยวกดเข้าไปเลย
แป๊บนึงต้องรอมันกลับมาเหมือนเดิม เก้าดูหน้าหมูดิ ดูดิ ทุกคนดูหน้าหมู ทุกคนดูหน้าหมู
กลัวตอนตัดต่อกลัวมันต้องใส่ sound effect ร้อนๆนะ ไม่แค่คิดก็หลอนแล้วไอ้สัตว์
หมูเก
จำได้ว่าเคยรีวิวไอ้หมูเกย์นี่อยู่นะ
หมูเก โอเคมาดูนะ
วันนี้ผมบินได้
หมูบินหมูบิน หมูเป็นเกย์หมูเป็นเกย์ ดูหน้ามันสิ มันไม่เหลือหน้าแล้ว มันจะกลับมาเหมือนเดิมยังไง
ก็มึงลองบิดบิดบี้บี้ดูเลยเดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมมึงอย่า
มันบีบยังไง
มึง ต้องทำให้มันอ้วนๆเหมือนเดิม เข้าใจไหมเพราะนี่มันของปลอม
แม่กูจะทำยังไงวะ
เออนะเอากล้องไปก่อนไป เอาเจ้าคน
โอเคตอนนี้มันได้แล้ว เนื่องจากแม่หมูมีแค่ 2G เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะยาวได้มากสุดแค่ประมาณ20 กว่านาทีเอง
20 นาทีกูจะดูไหวเหรอวะ
ซึ่งตอนนี้ครูแอมมาซึ่งครูแอมไม่ค่อยชอบผมเท่าไหร่ไม่รู้ว่าครูจะโมโหไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้ ขอตัดภาพไปอีกทีหนึ่งตอนที่ เราเข้าแถวเสร็จแล้วหรือว่า มานั่งรวมกันมาคุยอะไรกันแล้วก็กินกันเลยนะทุกคน ว้าว
โอ้ยนี่ช่องนี้ชอบดู มาถ่ายรูปมาช่องแซมโอเพกาว
ตอนนี้ทุกคนก็มีความสุขดี อย่าต่อย ทุกคนตอนนี้คนเต็มห้องเลย ทุกคนมองกล้องหน่อย ทุกคนมองกล้องหน่อย เดี๋ยว ดู รุ่นรอบโต๊ะผม
สวัสดีครับ
หมูเก กระทืบหมู กระทืบ กระทืบกระทืบ ดูวิกอะไม่ใช่ คนมังกรหลายรอบ ดูหมูสิเฮีย หน้ามึงอยู่ใน YouTube มึงรู้ตัวไหม
ดูหมูดิ
ดูหมูเก
ไอ้เห็นผีหลอกวิญญาณหลอนไหมวะ
นี่ไงผีหลอกวิญญาณหลอน
ไอ้ตัวพ่วงยังไม่ตายอีกเหรอวะ
สมพงษ์โดนตอก
ก็ช่องติดตามอาวิสเตอร์วันนี้ด้วยนะครับผมเองน้องเกมเจ้าเก่าเจ้าเดิม
ไปนึงขอไปตบหน้าแต้มเสร็จ ช่องมึงไม่ดังเลย
วันนี้ผมจะโยนหมู100 ชั้น
เรียบร้อยหมูเก
เรียบร้อยฮะเบะ
โอเค มึงต้องการอะไรจากสังคมอ่ะมึงต้องการอะไรมึงต้องการเกย์อะไรจากสังคม มึงต้องการเกย์อะไร
ครูไม่ชอบ ถ้ามาแบบนี้ แล้วนุ่นถุงปลิวเอง
โอ้ไปหนึ่ง
กลับบ้านกลับบ้าน
ปลิววันนี้นะ
มันตัวอยู่แถวนี้แล้วก็มี หมาใหม่
เอ้ยเจอคนตีว่ะ
เนี่ยคุณครูไม่ปลื้ม คุณครูไม่ปลื้มเลยเด็กๆค่ะคุณครูยังไม่ได้มาจัดสถานที่ทีเด็กๆกินกันแล้ว
ลูก นี่คือสภาพพวกคุณตอนที่เห็นคนที่คุณแอบรับไปจูบกับคนอื่น
แล้วคุณครูบอกว่า
เฮ้ยเรามีหมัดไฟ
เดี๋ยวคุณครูจะมาจัดสถานที่ให้
ไม่
เคลียร์ของ
เอาหัวกะโหลกสมพงษ์ไป
พี่กำปันเบาๆหน่อยสิคะพี่จะไลฟ์สดอะไรก็ได้แต่พี่เบาหน่อย
ผมถ่ายยูทูบไม่ใช่ไลฟ์สด
เราขอเข้าเซิร์ฟเอง
คลิปนี้อาจจะผ่านไปไม่นานแต่ผมขอสัญญาว่าผมจะอยู่ครบ
อะไรอะ 9 ป .4 นี่อะไรอะ
ไม่ คุณไม่เคยทำ YouTube คุณไม่มีประสบการณ์ออกไป แม้ทุกอย่างยาก
ไม่ได้หยิบลูกของเราไม่ได้หยิบ
โอเค
เดี๋ยวก้าวเอากลับบ้านแล้วกัน
คลิปนี้น่าจะประมาณ20 นาทีเองซึ่งนี่มันน่าจะเกินมาแล้วแต่ผมสัญญาว่าผมจะอยู่ยันบ่าย ยังบ่ายสองคุณหยุดพูดผมจะอธิบาย
คนบ้า
ฟาดเบิร์ดกระโหลกแหง
ขอเล่นหน่อย แต่ระดับแปม
ไม่ใช่คนเดียวที่พูด
ไอ้มังกรมันซื้อจากพี่มาแล้ว
ก็ถ่ายเนี่ย
คุณครูขอเวลาแป๊บหนึ่งให้เพื่อนนั่งให้เรียบร้อยเดี๋ยวครูจะให้กิน
ผมจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แต่ผมสัญญาว่าผมจะอยู่จนจบวัน ผมสัญญาว่าผมจะอยู่จนจบวันบ๊ายบายเพราะเมมผมเหลือไม่ค่อยเยอะแล้วและนี่คือภาพสุดท้ายที่คุณอาจจะได้เห็น
เดี๋ยว10 โมง 11 โมงค่อยกินค่อยว่ากัน นี่นักเรียนมาถึงกินกันแล้ว
คุณทำอะไรอ่ะไอ้บ้าเถื่อน
เอาที่เป็นถุงทั้งหมดมากอง